แต่ก็ต้นลำหน้าจริง กระโดดวิ่งเตะแรงไปหน่อย
เฮ้ยอย่างนี้สวยดี ดูแถวไม่เบี้ยว
เออ
ถ่ายด้านข้าง
ถ่ายด้านกลาง
อย่าด้านข้างเลยนะ
เขาเรียกว่าซิกแซก
ยอดนักล่าฝันของซีซั่นนี้แล้ว ตอนนี้
เพลงนี้จบก็เหนื่อยแบบว่าลากเลือด
มาร่วมกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันกับเพลงนี้ครับ The Final Countdown
โหอันนี้ไม่ต้องพูดเลย ไม่ต้องสืบ
โอ้ อันนี้ก็ร้องโน้ตกระจายเหมือนกันเพลงนี้
แต่ไม่รู้นะความรู้สึกมิวอะเพลงเนี้ยเละสุดละ
เนี่ยใช่ไหม
ใช่
ฮะเท่สุด ใช่
เละสุดแล้ว
แต่เราไม่รู้เรื่องนะอยู่ข้างหน้า มองไม่เห็นข้างหลัง
ไม่พูดถึงร้องด้วย
เพลงโลมีดีอันเดียวแหละ
โหแบบเร่งเรื่องอะไรกัน หลายจุดอะ
เนี่ยเสียงอะไร
ที่ไม่บอกพี่เขาพูดไง
ไม่
พี่เขาพูด
เราก็งว่าใครพูดอะไร
ดีที่ขึ้นมาพร้อมกัน
ตรงเนี้ยต้นหมุนผิดจริงๆเริ่มมาต้นหมุนผิด
เออ มิวเกือบหมุนก่อนตอนแรกอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เกือบไปแล้ว
ไอ้ต้นหมุนผิด
เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเราจะยูเทิร์นไปแล้วอ่ะ
ไอ้เนี่ย
แต่ตอนเหวอจำได้
เลิศ เลิศเลยอ่ะแต่
ไอ้ตี อ่า ได้ข่าวเขาบอกให้เขาเป็นคนใส่ฟิล
ทำไมมันดูเหมือนเสียงเบาอ่ะ เออดนตรีแบบว่าสนั่นมาก
โอ้โห
มาแบบ
โอ้โห
ปี๊ดเลย
ใครเหินใครหอบหูอื้อเลยอ่ะเพลงเนี้ยหูอื้อเลยอ่ะ
เริ่มเร่งขึ้นเรื่อย
ช้าไปนะพี่ หลุด
ๆเฮ้ย ลงเกือบพร้อม ภาพมันจะออกมาไงตอนนี้
ตอนนี้ก็เริ่มกับการจังหวะสุดฤทธิ์
ไปกระโดดยิงยิงยิงเลย
อ๋ออันนี้เป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ยมันก็โอเค
แต่เดี๋ยวมี ที่มิวผิดเต็มประตูครั้งเต็มแบบ ไม่น่าให้อภัย
เฮ้ยพอใช้ได้ เปลี่ยนท่าด้วย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อุ้ยพอพร้อมกัน
เลิศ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 
ลองไปเทียบท่าก่อน
เอาท่าสู้เนี่ย
เร่งมาเรื่อยๆ พร้อมยังสี
เจ็บคอมากเลยตอนนี้
ไฟสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้หลุดแล้ว
ดูถ้วยดิมียึดยึดด้วย
นะไม่ยอมหมุน
เห็นปะมิวไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยอะไรไปชน
แต่มิวแบบพยายามตามแล้วก็ มาจบให้พร้อม
เอ้ยโน้ตสุดท้ายโอเค
เฮ้ยอันสุดท้ายพอไหว
โอ้ยเริ่มออก
ดูหน้าทุรักทุรัก
แล้วเราก็เริ่มเคาน์ดาวน์กันได้แล้วนะครับนี่คือ6 นักล่าฝันซึ่ง 1ใน
ยังมีหน้ามาบอกกันว่าพอไหวอีก
6 นี้ จะเป็นสุดยอดนักล่าฝันในอีก3สัปดาห์ข้างหน้านะครับ
เออ
วันนี้เราเปิดคอนเสิร์ตกันด้วย2เพลง
เอาละ
ซึ่ง
มิวนอนแล้วนะ
สร้างความคึกคักได้มากทีเดียวนะครับเพราะวันนี้
เหมือนกันมิวไป
ทีมของเรานั้นเป็นทีมของการเชียร์
มิวก่อนเลย
อยากดู
กีฬา ก็ถือว่ากีฬานี่เป็นสื่อที่สร้างสรรค์มากนะครับไม่ว่าจะทำให้เรารู้จักความรักความสามัคคีความกลมเกลียวนะครับการมีน้ำใจเป็นนักกีฬาการรู้แพ้รู้ชนะรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เป็นอะไรที่แบบ ทรมานมาก
เพื่อความสนุกสนานของพวกเรานะครับ เดี๋ยวเรามาเรียกเสียงเชียร์กันอีกสักรอบหนึ่ง ปกติแล้วเวลาที่เราเข้าไปอยู่ในสนามกีฬา หรือว่าดูทางโทรทัศน์ก็ตาม เรามักจะเห็นคนที่มาเชียร์กีฬาเนี่ยเขาจะเล่นเวฟกัน วันนี้ผมก็อยากดูเหมือนกันในฮอลล์นี้นะครับ
นี่ไงอาต้อยเขาช่วยก่อนนะ
ก็
ช่วยปลูไว้ให้ก่อนใช่ไหมคะ
จะเริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้นะครับ ไล่ไปถึงฝั่งนี้ แล้วก็ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง
แต่คือเข้าใจว่าแบบมันเสี่ยวมากตอนนั้นคือแบบ
พร้อมไหมครับ พร้อมนะ
วิ่งแบบว่าแล้วครูปุ้มบอกว่าเคยมีประวัติการมาแล้ว
1 2 3
คนไม่เล่น
เอ้า
นุ่มเล่นแต่ว่าน้อยมากอ่ะ
เงียบ
ว้าว
ไม่สวยมากเลยอะ
เล่นกับมิวก็ประมาณเนี้ย
ก็โอเคนะ
ล้อเล่นแล้วไม่ใช่แล้ว เล่นกับมิวไม่ถึงเสี้ยวอ่ะ
ทำไมมันหยุดไป
กล้องตามไม่ทัน
เว็บหาย
ถ้ากล้องตามทันมิวก็คงหน้าแตก
เร็วฝั่งขวาไปซ้ายครับ
ตรงนี้ยกตลอดอยู่แล้ว
ไปนี่แล้ว
เนี่ยตอนที่ถือ V9 เนี่ยเพื่อนมิวทั้งนั้น
จริงเหรอ
อยู่มอเดียวกับมิว
ยอดเยี่ยมครับเอาขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อย
โอ้
เยี่ยมมาก
มิว
อลังการ
เยี่ยมมาก
ยังไม่ทันซับเหงื่อเลยครับยังไม่ทันทำอะไรเลยต้องเดิน